อ๋อแต่มันจะอ่อนโยนใช่ไหม
อ่อนโยนต่อเด็กค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ ถ้าใครไม่แพ้ก็คือใช้ไปเลย พี่จ๋าได้คูปองเพิ่มไหม อ๋อกำลังทำคูปองให้นะ หยุดเวลาแป๊บ ของตัวเอง กำลังทำคูปองให้ อาจารย์เริ่มแบบว่าไลฟ์สดมาตั้งแต่กี่ปีแล้วคะ
อาจารย์เพิ่งไลฟ์สดจริงๆน่าจะ ถ้ารวมปีนี้ด้วยก็3 ปี
น้อยเอามานี่
3 ปีไลฟ์สดใช่
3 ปีดราม่ากี่เรื่องคะอาจารย์
โอ้โหสารพัดดราม่าที่แรงที่สุดก็คือเรื่องตอนที่คนออกมาแฉเราว่าเราเป็นบุคคลล้มละลาย เพราะอาจารย์เคยเป็นบุคคลล้มละลายมาก่อนโดนยึดบ้านจากการที่เราไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านอ่ะ
แล้วอาจารย์ว่าไงคะตอนนั้น
แล้วก็นั่นแหละตอนนั้นก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยแล้วนักข่าวลุมกันมากตอนนั้น แล้วมันก็ดราม่ากันเยอะแยะแต่เราก็ผ่านมาได้เพราะเราไม่ได้คิดอะไรอีกอย่างหนึ่งก็แค่ล้มละลายคนเรามันต้องมีล้มเหลวแล้ววันหนึ่งก็กลับมาประสบความสำเร็จ
อืม
เราเคยไม่มีแต่วันนึงเราก็กลับมามี
อืม
เราก็เหมือนค่อนแขวงไงว่า เอาคนล้มละลายมาสอนธรรมะคนได้ยังไงอ้าว
อืม
แล้วคนไม่เคยมีความทุกข์เหรอทุกคนมันก็ทุกข์ด้วยกันทุกคนมันอยู่ที่ว่ามันเรื่องอะไรแค่นั้นเองเพราะนั้นแต่ละคนมันมีความเขาเรียกว่าอะไรมันมีความพลาดพลาดผิดหวังมันมีความผิดพลาดในการใช้ชีวิตด้วยกันมาทั้งสิ้นแต่อยู่ที่ว่ามันจะเรื่องอะไรแล้วล้มละลายมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงมันเป็นเรื่องแค่หนี้สินเองแต่เราก็ใช้เขาหมดแล้วแค่นั้นเองแต่เขาก็พยายามจะขุดประวัติเก่าพยายามจะ ล้มเราลงให้ได้แต่สุดท้ายก็ล้มไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปกังวลกับมันแค่ไม่ต้องคิดถึงมันแค่นั้นพอ เพราะนั้นอย่างที่อาจารย์เจอดราม่ามาคนด่าขนาดไหนแต่อาจารย์ไม่คิดถึงเขาเลยว่าเออเนาะเรามันเป็นกรรมของเราอะสุดท้ายแล้วถ้าเราทำวิบากกรรมมามันไม่มีทางหนีพ้นเลยวันนี้มันเป็นวิบากกรรมเก่าที่เราต้องเผชิญถ้ามันเผชิญเสร็จแล้วก้มหน้ารับมันไปเผชิญต่อไปเดี๋ยววันหนึ่งกรรมหมดเดี๋ยวกรรมดีมันก็ส่งผลเหมือนเดิม ไม่ต้องไปสนใจ
อืมนี่หมดแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แล้วเรื่องนี้ถามหน่อยสิอาจารย์ซอฟนิดนึงนะ
ได้
เรื่องความกตัญญู
สวัสดี นี่ค่ะ
ได้
ของคอนแทคคนนี้เนาะจ้ะ
อาจารย์คิดว่าคนเราแบบต้องตอบแทนไปถึงแบบไหนมันถึงจะพอดีกับสิ่งที่เราได้รับมาจากคุณพ่อคุณแม่
คอนแทคคนนี้ โทรรอเลย
จริงๆเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนคนเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยเป็นผู้มีคุณูปการต่อลูกเนี่ยมากพระเจ้าบอกว่าต่อให้พ่อแม่เนี่ยมานั่งอยู่บ่าขวาบ่าซ้ายของเราตลอด100 ปี เราพาพ่อแม่เดินขี้เยี่ยวอยู่บนลาวอะไรทั้งหมดก็ไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้อย่างสูงสุดเพราะนั้นเพราะเขาเป็นผู้มีคุณูปการมากตอบไปไม่จบแต่ เราให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคแค่นี้ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลยถ้าวันหนึ่งสมมุติเขาเป็นหนี้ สร้างหนี้สร้างสินเรายังให้เงินเหมือนเดิมสมมติเจนนี่สมมติเฉยๆนะเจนนี่ให้เงินที่บ้านให้พ่อให้แม่ สมมติว่าเดือนละแสนสมมติเมื่อให้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดือนละแสนเสร็จปุ๊บเราถือว่าดูแลยัง ดูแลแล้วถูกต้องป่ะให้ข้าวให้น้ำดูแลพาไปเที่ยวปฏิบัติพัฒวีนี่เรียกว่าดูแลแล้วส่วนที่เหลือเขาจะไป สร้างเหตุปัจจัยในการเป็นหนี้เป็นสินอันนี้นอกเหนือจากที่เราจะดูแลแล้วถ้าเรามีกำลังดูแลได้เราจะดูแลก็ได้หรือไม่ดูแลก็ได้เพราะอะไรเราดูแลพื้นฐานดีอยู่ ที่เหลือมันเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยไปสร้างเหตุของตัวเขาเองเขาต้องรับผลจากการกระทำของตัวเขาเอง ดังนั้นการที่ให้ตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้อย่างสูงสุดคืออะไรหนึ่ง พ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่มีศรัทธา
อ่า อ่า
พ่อแม่เป็นคนทุศีลสอนให้พ่อแม่มีศีลอย่างเรื่องการพนันเนี่ยอ่ะหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องการเป็นหนี้เป็นสินก็ต้องสอนเขาเรื่องศีลให้เข้าใจ
ค่ะ
พ่อแม่เป็นคน ขาดขาวเบาปัญญาหรือพ่อแม่เป็นคน ไม่มีปัญญาก็ต้องสอนให้พ่อแม่มีปัญญา
ค่ะ
ศรัทธาศีลพ่อแม่เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรตนีขี้เหนียวไม่รู้จักให้สอนให้พ่อแม่รู้จักแบ่งปัน ศรัทธาศีลจาคะปัญญา ปัญญาคือพ่อแม่เนี่ยยังมีความขาดปัญญายังไม่เข้าใจการใช้ชีวิตว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเอาเงินไปลงทุนอะไรมันต้องมองเห็นโทษเห็นภัยก่อนไม่ใช่ลงทุนไปหวังแต่ผลประโยชน์แต่ไม่มองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วตัวเขาเองจะเดินสู่ความล่มจม
อืม
เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรหมายถึงบุตรที่มีคุณธรรมเหนือพ่อแม่
ค่ะ
ถ้าเรามีคุณธรรมเหนือพ่อแม่เราต้องเอาคุณธรรมเหล่านี้ไปบอกสอนแก่พ่อแม่ด้วย
อ่า
ไม่งั้นเราก็จะบกพร่องในความเป็นหน้าที่ของความเป็นลูกด้วย
ค่ะ
พ่อแม่ก็ต้องมีหน้าที่ในการ เป็นคนที่เป็นมีคุณธรรมในการสั่งสอนลูก
ค่ะ
ถ้าพ่อแม่ไม่มีคุณธรรมในการสั่งสอนลูกพ่อแม่ก็บกพร่องในการเป็นแม่พ่อเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วความกตัญญูมันมีจุดสิ้นสุดไหมไม่มีจุดสิ้นสุดเราต้องดูแลเขาจนตาย
อืม อ่า
แต่รู้จักพอประมาณ
ค่ะ
ในการดูแล
ค่ะ
ไม่ผิดคนจะด่าเราอกตัญญูจะด่าเราว่าทำไมเราไม่ช่วยใช้หนี้ให้รวยตั้งเยอะแยะไม่เกี่ยวมันคนละเรื่องแต่เรายังดูแลเขาในบริบทที่เราสามารถดูแลได้
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูแลเขาอย่างดีไม่ลำบากลำบนจนกว่าจะตาย
ค่ะ
เราจะดูแลไปจนตายแม้เขาตายแล้วเรายังจะอุทิศบุญกุศลให้กับเขาด้วยซ้ำ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ทิ้งเขาเราต้องรู้จักพอประมาณเดียวกันเลยคนเราทุกคนต้องรู้จักพอประมาณ
ค่ะ ใช่ สุดยอดค่ะอาจารย์ส
สา ธุ
สาธุ
าธ
โอุ้โห
สาธุค่ะอาจารย์
พี่ฝนมาแล้วไม่เสียเวลาอะ2 นาทีสุดท้ายครีมอาบน้ำคูปองเข้าแล้ว
คูปองมาแล
คูปองมาแล้ว
้
โอ้
อ่ะ
วอุ้ยคูปองมา
ยตื่นเลยอาจารย์พูดทีเดียวตื่นเลย
พี่ฝนอยู่กับอาจารย์ทุกวันนี้แหละ
<laughs>
คูปองเข้าแล้วนะ2 ขวดเหลือไม่ถึง 600 แล้ว2
อ่ะไป
นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเจอพี่ฝนต่อ
ค่ะ ที่อาบน้ำตัวนี้เป็นไงคะเจนนี่
อันนี้เป็นของน้องยูจินเองค่ะ
เอาเหรอ
ใช่เป็นคิตตี้กับ
เอาเดี๋ยวพี่ซื้อไปให้
ชินามอน
ของหลานของหลาน
ลูกพี่ด้วย ของหลานของหลานของหลาน
ใช่ค่ะคือถ้าเป็นลูกของเจนมันต้องไม่แพ้แล้วก็ต้องดีที่สุดเนาะ
อ๋อโอเค โอเค
นี่มันจะแบบว่าทำลายคิตตี้ลิขสิทธิ์มาค่ะแล้วก็เดี๋ยวล็อตต่อไปก็จะใส่รูปยูจินไปด้วย
น่ารักอ่ะ อ่า
นะคะ กดได้เลย2 นาทีสุดท้ายมีคูปอง อาจารย์ขายไปเป็น2 ล้านกว่าทุกคน
สุดยอดอาจารย์สุดยอด
2 ล้านกว่า
ของหมดตั้งไม่หมดเลย3 ล้าน
ของไม่พอขาย
ก็พี่บอกแล้วแกบอกว่าแกตอนแรกแกไม่กล้ามาอาจารย์ไม่กล้ามาว่ากลัวไม่พอขายพี่บอกว่าเจนนี่เขาคิดอย่างนี้อย่างนี้แล้วพี่ก็บอกว่าเจนนี่ไม่เอาอะไรหรอกเชื่อพี่
นี่หนูลดอาจารย์แล้ว
เขาลดให้แล้วเมื่อกี้ลดให้ตั้ง 100,000
น่ะเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่บอกแล้วว่าเจนนี่ลดอยู่แล้ว
ลดอาจารย์ตั้ง 100,000
พี่บอกแล้วตอนแรกไม่กล้ามาหาเจนนี่ไม่กล้ามาเลยพี่บังคับนะนี่
ค่ะ โอ้ย
พี่โทรไปบังคับ
ไม่อาจารย์มาเบิกเลิกให้ยอดปังเลยค่ะวันนี้
ทุกคนค่ะครีมอาบน้ำน้องยูจินนะคะตัวนี้นะคะใครที่แบบว่าแพ้ง่ายอะไรยังไงมีลูกมีเต้าเพิ่งคลอดเอาไปอาบได้เลยตัวนี้สามารถสระผมได้ไหมลูก
สระผม
สระผมอาบน้ำได้ได้ทุกอย่างเลยนะคะผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ได้ใครที่มีปัญหาเรื่องแพ้ง่ายให้รีบกดรีบ
ได้หมดเลย ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ค่ะ
F ได้เลยค่ะ สองตัวนี้เป็นลายลิขสิทธิ์ใช่ไหมลูก
ซื้อลิขสิทธิ์แบบถูกกฎหมายค่ะ
ซื้อลิขสิทธิ์แบบถูกกฎหมายนะคะเป็นลายคิตตี้มี2สีน่ารักมากพี่ฝนแนะนำให้เอาตะกร้านี้ได้กี่สีเนาะ
ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
ตะกร้านี้ได้ทั้งคู่ค่ะทุกคนค่ะตะกร้านี้จากราคาเต็มเท่าไหร่ลูก
1,290
1,290วันนี้เจนนี่ให้เท่าไหร่
ก็คือปกติขวดละ690หนูเหลือขวดเดียวเอ้ยเหลือจ่ายแค่ 50%
จ่ายแค่ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งเอามือจิ้มลงตะกร้าแล้วก็กดได้เลย
ค่ะเพราะว่าอาจารย์ถือให้คิดว่าเป็นการตลาดไป
อาจารย์ถือให้เป็นการตลาดเนาะแล้วก็สั่งวันนี้ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงหน้าบ้าน
อาจารย์ไม่มีลูกไม่มีเมียแต่ถือครีมอาบน้ำ
ไม่มีลูกไม่มีเมีย
<laughs> ที่อาบน้ำใช้ได้
ไม่แน่อาจจะมีนะเจนนี่
ว้าย
<laughs>
อาจารย์เขาเริ่มบุก
เขา
เนี่ย
แล้ว
จิ้นกันเขาจิ้นกันเขาจิ้น
เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มเห็นแล้วเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วเห็นไหมเนี่ยดูสันดานมันเนี่ย
เขาจิ้นกันเขาจิ้นกันเขาจิ้นกัน
เลียฝนอย่างเงี้ยเหรอ
เออโว้ย
สีกาฝนสีกาฝนสีกาฝนทุกคนกดได้เลยนะคะครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ของน้องเจนนี่เองนะลูกนะขายคนอื่นมามากแล้ววันนี้ขออนุญาตขายตัวเองก่อนอาบน้ำสระผมผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ได้เด็กสามารถทั้งสระผมอาบน้ำทั้งตัวได้เลยกลิ่นหอมมันอ่อนละมุนนะคะตะกร้านี้จะได้ทั้ง2ชิ้นได้เลยนะคะลดไปเลย 50% เหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ
ขายเก่งเนาะ
ฮะ
ไอ้เก่ง
เอา
หมดเวลาแล้วไม่กินเวลาเยอะ
หมดเวลาแล้วของตัวเองได้เท่าไหร่น่ะคนอื่นได้เป็นล้านเลยน่ะ
โอ้มีของไม่เยอะค่ะเพราะว่าโกดังหนูพังไปแล้วตอนนี้
เอาเหรอเดี๋ยวพี่ผลิตโกดังใหม่
ขายคำ
อาจารย์อยู่นี่เลยกับหนูไม่ไปไหนเอาสินค้าพี่ฝนมาลูก
เอา ของพี่ฝนกันจ้า
อาจารย์เหยียบมาหนูนั่งด้วย
มาเลยค่ะ
ตะกร้าแรกพี่ฝนขอเป็น
พี่ฝนนั่งกับอาจารย์เลย
ได้นั่งได้อาจารย์มาเอาโอ้ไม่มีเจนนี่ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่เจนอยู่ข้างหลัง
โอเคเจนอยู่ข้างหลัง
เจนดูมอนิเตอร์ให้
อาจารย์มาเยอะมาก
ไป อะไรเนี่ย
ของเรายาสีฟันก่อน
เสื้อมึงล่อแหลมมากเลยเนี่ย
ไม่ล่อแหลมอาจารย์ไม่ล่อแหลมมัน
เดี๋ยวกูว่าดราม่าเนี่ย
ไม่ดราม่าค่ะกระโถนมาค่ะพี่ฝนมาแล้วทุกคนค่ะทีมงานเราอยู่ไหนพี่ปั๊กถ่ายรูปได้มาตัวแรกนะลูกนะ
พี่ฝนขยับขวาและให้อาจารย์เบียร์ขยับกลาง
พี่ฝนขยับขวา
อาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์ขยับมา
เราจะได้เห็นยอดขาย
จะได้เห็นยอดขายอาจารย์พี่ฝนขยับขวา ที่จริงเราเห็นกันมานานแล้วนะเจนนี่เนาะ
ค่ะ หนูไปดูพี่ตลอดพี่ไลฟ์สดแบบว่าใส่โชว์เอวน่ะ
พี่ไลฟ์ตลอดช่วยอยู่ทุกคนคะอันนี้ปักตะกร้าอย่างลูกเอายาสีฟันมาอีกค่ะขอทีมงานเอายาสีฟันเข้ามาเพิ่มปั๊บไปขอทีมงานน้องน้ำเอาขอทีมงานเอายาสีฟันเข้ามาเพิ่ม
พี่ฝนหนูขอราคาโปรนะ
โปรเลยพี่ฝนให้โปรเลยเจนี่ไม่ว่าจะเวลาเท่าไหร่ก็ช่างพี่ฝน fierce พี่ฝนยอมทั้งหมดเพราะว่าพี่ฝนกำลังหาเงินทำบุญกับอาจารย์8
ค่ะ
ล้านจะซื้อที่55 ไร่
กี่ล้านนะ
55 ไร่8 ล้านเดี๋ยวพาอาจารย์หาตังค์ก่อน รอแป๊บหนึ่งตะกร้าพี่ขึ้น ยาสีฟันตัวนี้นะลูกนะเดี๋ยวพี่ฝนบรรยายสรรพคุณนิดนึงอาจารย์เบียร์คนตื่นทำก็ใช้นะคะผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนนานาดื่มชาดื่มแฟประจำแปรงแล้วกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่คลิปแปรงนะลูกนะแปรงแล้วรู้สึกภาษาโคราชคือวะว่ามันปากมันโล่งปากมากอาจารย์เบียร์เป็นคนที่จัดฟันนะคะอาจารย์เบียร์จัดฟันเวลายิ้มโคตรมีเสน่ห์อาจารย์ลองยิ้มหน่อยค่ะคิมิโนโตะ คิมิโนโตะคิมิโนโตะมาแล้วขอยาสีฟันเพิ่มอีกหน่อยลูกพี่ฝนจะให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์เจนี่นะลูกนะพี่ฝนขายยาสีฟัน1หลอดละ150 1แพ็คนี้มี3หลอดนะคะตกราคา 150 บาท1แพ็คนี้มี4หลอดขอกระดาษที่ปักเขียนเมื่อกี้อยู่ไหนลูกนะคะ1หลอดนะคะ1หลอด150 1แพ็คมี3หลอดยาสีฟันตัวนี้แปรงครั้งแรกกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่แรกแปรงผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มชาดื่มแฟประจำหนูเตรียมกดให้ทันเฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เจนนี่เป็นมหกรรมเจนนี่ตั้งพี่บอกเลยตั้งแต่พี่เกิดมาเป็นคนเนี่ยเจนนี่เป็นคนที่ทุบบริษัทแบบมีพี่ไม่รู้จะพูดยังไงพี่งงมากเมื่อคืนคนดูล้านกว่าพี่ดูเจนนี่ทุกวี่ทุกวันแต่ว่าพี่ฝนไม่สงสัยเลยลูกเขาโคตรกตัญญูกตัญญูแบบพี่ก็คิดว่าพี่เป็นคนกตัญญูคนหนึ่งนะแต่พี่ไม่ได้ครึ่งเศษเสี้ยวของเจนนี่เลย อาจารย์น้องกตัญญูไม่พอคิดบวก
เออดี
คิดบวกไม่พอคิดเตลิดไม่ว่าใครทำอะไรช่างโคตรแม่มันกูเตลิด
ก็เลยคืออะไร
เตลิดคือเหมือนแบบว่าคนจะลบเขาแต่เขาไม่ชนอ่ะเขาเตลิด
อ๋อ อ่าอ่าอ่าก็คือไปต่อ
คือเขาเตลิด ไปต่อหนูชอบเขาตรงนี้มากเลยอ่ะอันนี้ตะกร้าพี่ฝนขึ้นยังลูก
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นเรียบร้อยแล้วยาสีฟัน3หลอดปกติ150นะวันนี้พี่ฝนให้แค่249 บาทเฉพาะในไลฟ์เจนนี่ลูกเร็วค่ะเข้ามาเรารีบเอามือจิ้มลงตะกร้า
หลอดเดียว
249หลอด3หลอด1แพ็ค1แพ็คลูกพี่ฝนให้1แพ็ค3หลอดนะพี่ฝนให้1แพ็ค3หลอดพี่ฝนให้ฮะ
ไปต่อแล้วเอาพันบ้านก็ยกเลิกอย่าโทษหนู
โอ้ยพี่ไม่เคยโทษเจนนี่พี่แม่ค้าตัวจริงพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นยกเลิกพี่ก็ไม่ขอเงินเจนนี่คืนช่างมันให้หลานกินขนม
อันนี้ ผมจะปักหมุด
พี่ไม่สนใจหรอก
สินค้าที่ยก
1แพ็ค3หลอดเหลือแค่249 บาทจากปกติราคา450แปรงครั้งแรกกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่เล็กแปรงใครฟันเหลืองฟันดำฟันเหม็นจัดฟันใช้ได้หมดตัวนี้สามารถแปรงลิ้นได้แปรงแห้งได้แปรงเปียกได้ถ้าใช้ไม่ดีพี่ฝนดอกไม้คนนี้ยินดีจ่ายคืนค่ะกดเลย กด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 ใครอยากถามอะไรพี่ฝนถามได้เลยเข้ามาเรารีบเอามือจิ้มลงตะกร้าตรงนี้นะลูกนะสั่งวันนี้ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงหน้าบ้านพี่ฝนไม่ได้ให้หลอดเดียวนะตะกร้านี้พี่ฝนให้ถึง3หลอดค่ะทุกคนค่ะ1หลอดปริมาณ50กรัม3หลอดนี้นะคะ150กรัมเอาไปแจกคุณพ่อคุณแม่เอาไปแจกได้เลยพี่บอกเลยถ้าใช้ไม่ดีอาจารย์เบียร์กระโถนฟาดหัวพี่ฝนไปตั้งนานแล้วอาจารย์ใช้แล้วเป็นไงคะยาสีฟันตัวนี้
ก็ดีสะอาดปากดี
สะอาดปากจริงๆเราไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
แต่ปากมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ปากหนูเหรอ
<laughs> ปากมันไม่ค่อยสะอาดแต่กูเนี่ย
พี่ฝนชอบแบบชอบหยอกอาจารย์เข้ามาแล้วหนูรีบเอามือจิ้มลงตะกร้านะลูกนะนะคะใช้แล้วรักใช้แล้วยาสีฟันเนี่ยขาวฟันจะขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็กลิ่นปากจะไม่มีไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากยากเลยไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากยากเลย1แพ็คนี้พี่ฝนให้3หลอดนะลูกนะ3หลอด450วันนี้เอาไปแค่249 บาทวันนี้เอาไปแค่249 บาทจับเวลาแล้วเหรอเอาไปตัวอื่นใช่ไหมต่อใช่ไหม
ไปอ่ะอันนี้5 นาทีก่อน
5 นาทีก่อนอ่ะ5 นาทีก่อนไป เร็วเร็วกดเลยกดเลยอาจารย์ช่วยหนูหน่อยกดเลยกดเลยกดเลยเร็วเร็ว
อ่ะกดอะไรอ่ะ อ่ะกดกดแล้วกดกดช่วยกันกดหน่อย
อ่ะกด กดช่วยกันกดหน่อยช่วยกันกด
เร็วยาสีฟันยาสีฟันลองใช้ดูแล้วมันจะรู้ว่ามันดีลองดู
ยาสีฟันยา มา
เออช่วยมันซื้อหน่อย
ช่วยพี่ฝน
มันเออช่วยมันซื้อหน่อยมันจะเอาเงินไปหาผัวด้วยวันเนี้ย
โอ้ย พี่ฝนโสดค่ะ
<laughs> เออ โซมันต้องไปหาไงมันจะหาอยู่
ไม่หาค่ะอาจารย์ไม่หาเลยไม่หาหนูจะช่วยอาจารย์ทำบุญ
ไม่หานะ เออดีสาธุอนุโมทนาอ่ะช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าแล้ว
ทำกุศล ไม่ ช่วยกันกดค่ะ ยาสีฟันตัวนี้ผัวใครปากเหม็นมากฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มชาดื่มแฟประจำแปรงครั้งแรกกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่เล็กแปรงแปรงแห้งได้แปรงเปียกได้1หลอด150แพ็คนี้ 3หลอดจากปกติ
อ๋อเหรอโอ้ 500,000 แล้ว
450 วันนี้พี่ฝนให้แค่249 บาทกดเลยค่ะ
กดเลยยา สีฟันกดเลยยาสีฟันเร็วๆยาสีฟันเร็วๆช่วยกันกดหน่อย
เร็ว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 ลูก เร็วค่ะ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 
ให้มันเอาเงินไปทำบุญ
พี่ฝนให้คนละ1แพ็คพี่ฝนเอาเงินไปทำบุญลูกนะคะแล้วพี่ฝนไม่ซีเรียสหรอกว่าแบบอุ้ยจะมีดราม่าเจนนี่ไหมลูกค้าตีกับเจนนี่เอ้ย
คำว่าเราว่า
ทอบอทอบอเอาไปทอบอเอาไปทอบอนะลูกนะยาสีฟันตัวนี้ผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนนาดื่มชาดื่มไฟประจำแปรงแล้วกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงครั้งแรกที่แปรงหนูจะรู้สึกได้เลยว่าทำไมมันถึงใช้ดีตัวนี้สะอาดปากวะวาบมากไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครพี่ฝนขายมาตั้งแต่ยังสมัยไม่มี
ทบอ๋อ
TikTok พี่ฝนเป็นแม่ค้ารุ่นแรกใน TikTok ค่ะทุกคนค่ะที่ขายยาสีฟันแล้วขายดีเป็นหมื่นบ้านคนแรกใน TikTok นะพี่ฝนขอบอกเลยเพราะว่ามันแปรงแล้วกลิ่นปากมันไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกที่
เออ
แปรงนะคะทุกคนค่ะใช้แล้วไม่มีผิดหวังใช้
ไม่แต่มันใช้ดีจริงใช้ดีเพราะใช้อยู่จริงๆใช้ตั้งแต่ก่อนหน้าที่มันยังไม่ดังด้วยซ้ำอาจารย์เนี่ยยังไม่ดัง
ใช่
อาจารย์เบียร์เป็นฟัน
อาจารย์ใช้จริงแปลงได้ใจสันดาน มึงใช้กูปากเหม็นอมขี้มาพูดกับมึงหรือไงล่ะแต่มันหน้ากระโถนตีปากมันก็พูดมาได้ถามอะไรไม่คิดสันขวาน
ขึ้นตะกร้าสองพี่ฝนขอตะกร้าสองนะเจนนี่
ได้ค่ะ
เจนนี่พี่ฝนไปเรื่อยๆเลยได้ไหม
อันนี้ก่อน5 นาที
อันนี้ก่อน5 นาทีแล้วตะกร้าต่อไป
ใช่แล้วก็อันนี้คือยังไม่เอาลง
โอเคอันนี้ยังไม่เอาลงพี่จะขอขาย5 นาทีเท่าไหร่พี่ไปหมดเจนนี่พี่พร้อมสต็อกพี่พร้อมคนพี่พร้อมทุกอย่างพี่พร้อมพี่เป็นแม่ค้าที่พี่บอกเลยคนอย่างพี่เข้าใจเจนนี่ที่สุดเพราะพี่คือแม่ค้าตัวจริงจบ
เออขายไปเลย กูนี่แหละไม่พร้อมกูมาน่าทำหาอะไรตรงนี้เนี่ย
บอกอาจารย์ต้องอยู่กับหนูเป็นคู่บุญก่อนอาจารย์คะยาสีฟันตัวนี้ยาสีฟันตัวนี้ผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนนะดื่มชาดื่มไฟประจำหนูแปรงเลยนะลูกนะหนูแปรงแล้วหนูจะหลงรักคำว่าฝนดอกไม้คำว่าทิชมาแปรงแล้วกลิ่นปากไม่มีปากจะสะอาดมากหนูไปแปรงโคนลิ้นได้ด้วยนะบางคนไม่เคยถอนฟันไม่เคยเอาฟันคุดออกกลิ่นปากมันสะสมเหมือนไข่เน่าบางคนไม่เคยแปรงลิ้นตัวนี้สามารถแปรงลิ้นได้นะคะและเป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดแปรงครั้งแรกติดใจแปรงครั้งแรกรู้เลยว่าทำไมพี่ฝนถึงขายดีพี่ฝนขายของอยู่โคราชจังหวัดนครราชสีมาของล้นออเดอร์ทุกวันขายได้วันละเป็นหมื่นบ้านทำไมถึงขายดีรู้ไหมลูกมันแปรงแล้วกลิ่นปากมันไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงแล้วอาจารย์เบียร์คนถือทำน่ะเป็นคนที่แบบว่าจัดฟันน่ะแล้วพี่ฝนกรี๊ดมากตรงไหนรู้ไหมอาจารย์บอกว่าใช้ตั้งแต่อาจารย์ยังไม่ดังยังไม่มีชื่อเสียงแล้วพี่ฝนขายเล่นๆกับอาจารย์อาจารย์บอกว่าเกิดมากูไม่เคยแตกบ่อยเลยขนาดนี้พี่ฝนไปนั่งไลฟ์ขายของกับอาจารย์อาจารย์แตกประมาณ6 ครั้งก่อนมาหาเจนี่ไปนั่งไลฟ์ยาสีฟันอยู่ตรงไอเรือนจำกันขายโคตรดีทุกคนค่ะ
เรียนจ้า
ให้กี่บาทนะ
อะ
ให้เท่าไหร่อ่ะ
3 หลอด249จาก 450 ลูกค้ากดได้219
ลูกค้ากดได้ 219
บาทกดเลย กดเลยกดเลยเร็ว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 ลูกค้ากดได้219 บาทเร็วลูกเร็ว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 เสียค่าส่งก็ไม่ต้องเสียเร็วจ้ะเร็วจ้ะคำเรารีบเอามือจิ้มโลตะกร้าเหลือแค่219 บาทได้3หลอดนะแพ็คนี้ได้3หลอดพี่ฝนให้3หลอดเร็ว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 ลูกเร็วเร็วค่ะ3หลอดกดคนละ3แพ็ค3แพ็ค3แพ็คเอาไปแบบว่าให้พ่อให้แม่ใช้พ่อกับแม่ต้องได้ใช้ผัวเราต้องได้ใช้ผัวใครปากเหม็นมากเอาไปแปรงบางคนเลิกกันเพราะปากเหม็นพี่ฝนบอกเลยไม่ให้ความสำคัญเรื่องกลิ่นปากไม่ได้ปากใครเหม็นมากเอาไปแปรงตัวนี้แปรงแล้วกลิ่นปากลดลงตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงตอนนี้ลูกค้าได้เท่าไหร่ลูกลูกค้าได้เท่าไหร่200เท่าไหร่ลูก
1 นาทีสุดท้ายยาสีฟัน
บางคนได้100 1 นาทีสุดท้ายยาสีฟัน1 นาทีสุดท้ายยาสีฟันเตรียมตัว
ช่วยกดซื้อหน่อยใจเร็วช่วยกดซื้อหน่อยกดเลยกดเลยเร็ว
ช่วยกดซื้อหน่อยต่อไปเป็นครีมทารักแร้ไหมลูกต่อไปเป็น CW เนาะต่อไปเป็นครีมทารักแร้
สองตะกร้า
อะ
ขึ้นได้แค่สองตะกร้า
ได้แค่2ละเจนให้พี่5ไม่ได้หรอ พี่สู้พี่สู้เท่าไหร่พี่สู้พี่
พี่ฝนไม่เอางี้งั้นเดี๋ยวหนูให้พี่ฝนนะอีก8 นาทีพี่จะขึ้นกี่ตัวก็ได้
ได้โอเคได้อันนี้พี่ลง
เดี๋ยวให้นี้ให้หมดก่อน
อันนี้ให้หมดโอเคพี่สู้เจนี่พี่สู้พี่มีแค่5ตัวจบโอเคทุกคนกดได้เลยค่ะตอนนี้เหลือเวลาแค่37วิ36วิตอนนี้ใครกดได้210กว่าบาทหนูกดเลยเพราะว่าได้1แพ็คนะลูกตะกร้านี้พี่ฝนให้1แพ็คนะลูกตะกร้านี้พี่ฝนให้1แพ็คแล้วพี่ฝนมีพร้อมส่งด้วยพี่ฝนมีพร้อมส่งด้วยถ้าใช้ไม่ดีด่าพี่ฝนได้เลยด่าอาจารย์เบียร์ด้วยก็ได้ไม่ต้องมาด่าอาจารย์
ไม่ต้องมาด่ากูจ้าไม่เกี่ยวกับกูจ้าไอ้สันดานมึงนี่ก็ยัดให้กูตลอด
โอเค โอเค ไม่ต้องด่าอาจารย์นะลูกด่าพี่ฝนคนเดียวเลยค่ะยาสีฟันตัวนี้ผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มชาดื่มไฟประจำแปรงครั้งแรกกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่คลิปแปรงแปรงแล้วรู้สึกสะอาดมากตัวนี้มีซิลิก้าช่วยขัดฟันทำให้ฟันขาวขึ้นด้วยตั้งแต่หลอดแรกกลิ่นปากลดลงนะคะสามารถแปรงแห้งได้แปรงเปียกได้ด้วยแปรงแห้งได้แปรงเปียกได้3หลอดเอามือจิ้มลงตะกร้ากดเลยตัวต่อไปมาลูกเอาอะไรดี เอาอะไรดี
ตะกร้าให้ครบก่อนแล้วค่อยจับเวลา
เป็นอะไรอันนี้
ขึ้นตะกร้าครบแล้วจับเวลา
เอาตัวนี้ก่อน
CW เอา CW ก่อนเนาะ
ขึ้นตะกร้าให้ครบนะครับเวลา
กระโถนอาจารย์
เอาลงไหม
เอากระโถนอาจารย์ถือไปก่อนอาจารย์กระโถน
เออลงไปก่อนเออเกะกะ
อันนี้คือ 8 นาทีใช่ไหมครับ
ทุกคนค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวดังมากใครๆก็รู้จักนะคะ CW ตัวนี้นะลูกนะ CW ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ใครที่ผิวดำผิวคล้ำผิวหมองผิวไม่ใสหน้าไม่ใสหน้าเป็นสิวผู้ใดผู้ให้ผู้ใดแหล่ผู้ใดอยากขาวนะคะตัวนี้ใช้แล้วนะลูกนะตัวนี้วิธีทานให้ทาน2เม็ดทาน2เม็ดเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดนะลูกนะกินแล้วผิวจะขาวใสออร่าภายใน4ซอง4ซองผิวออร่านะคะ6ซองขาวบวกออร่า10ซองเป็นคนใหม่ที่ใช้อะไรก็เดิม12ซองทานได้1เดือนค่ะลูกถ้าหนูไม่ขาวไม่ใสขึ้นนะหนูอย่าเรียกว่าพี่ฝนฝนดอกไม้หนูดูผิวพี่นะลูกนะพี่ไม่ได้ทาบีบงบีบีอะไรแต่อย่างใดกินใครที่เป็นสิวที่หลังสิวเต็มหน้าหน้าไม่บิงหน้าไม่ใสตัวนี้นะคะกินแล้วหน้าจะใสมากสังเกตหน้าซองพี่นะหน้าซองพี่ฝนพี่ฝนจะให้มันเด่นในเรื่องของหน้าใสค่ะตัวนี้กินแล้วฝ้าจางกระจางจุดดำจางลงสิวแห้งสิวหายอย่างเห็นได้ชัดจากปกตินะคะซองละ150 บาทนะลูกซองละ150 12ซองเป็นมูลค่า 1,800 บาท 1,800 บาทตอนนี้หมดตอนนี้ขึ้นราคาเท่าไหร่ลูกหมดตอนนี้ขึ้นราคาเท่าไหร่บอกพี่หน่อย หมดตอนนี้ขึ้นราคาเท่าไหร่เอาดูให้กูสิฮะ
312 บาทค่ะ
ได้โอเคค่ะอ่ะ
312 บาท
ตอนนี้ขึ้นราคาแค่312 บาทจาก1,800 บาทกดได้เลยจ้ะ CW ผิวสวยตัวนี้กินเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ด4ซองเริ่มออร่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด4ซองเริ่มออร่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเร็วลูกเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะใครกดได้312 บาทให้รีบกดบางคนอาจจะได้โค้ดส่วนลดอีกด้วยบางคนอาจจะมีโค้ดส่วนลดอีกด้วย999แตกยังขอโทรศัพท์พี่ฝน1เครื่องขอโทรศัพท์พี่ฝน1 เครื่อง
999 แตกนานแล้ว
ก็แต่งานแล้ว
999 แตกแล้วนะคะเอาทุกคนคะกดได้กดค่ะวิธีทานนะลูกนะทานเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดกินแล้วผิวใสมากๆหนูดูนะคะหน้ากงหน้าแก้มหนูจะเงามากผู้ใดผู้ให้ผู้ใดแหล่ผู้ใดแบบว่าอยากขาวอยากงามอยากรอขึ้นกินอันนี้เด้อผู้ชายกินแล้วจะหล่อขึ้นผู้หญิงกินแล้วจะสวยขึ้นนะลูกนะผู้ใดผู้ให้ให้กินแล้วหล่อบอกยังค่ะอ้าวอาจารย์
แต่งงานแล้ว
เจนี่สมัยนี้มีแต่บาร์โฮส สมัยพวกเรามีที่ไหนละบาร์โฮสถูกไหมสมัยก่อนมีแต่ผู้ชายสอนผู้หญิงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไปสอนผู้ชายเพราะฉะนั้นแล้วผู้ชาย F ของพี่ฝนด่วนค่ะไปกดทันไหมลูกตะกร้าต่อไปหมดเวลายังกูเหลือเวลา 6 นาทีเอาอะไรอีกลูกพี่ฝนให้เวลาอีก1นาทีตัวนี้ใครจะกดกดเลยค่ะกินเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดตัวนี้เป็นวิตามินผิวค่ะกินแล้วผิวสวยมากๆใครอยากผิวสวยผิวออร่านะคะให้ทานเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดเด็กอายุ13ปีขึ้นไปทานได้นะลูกนะแค่นั้นเองง่ายๆนะคะไม่มีอาการข้างเคียงใดๆทั้งนั้นนะคะกินแล้วผิวสวยผิวออร่ามากๆดูผิวแม่ค้าทุกคนค่ะนี่เห็นไหมไหลเงาวับเลยใครที่ว่าผิวดำผิวคล้ำผิวหมองอยากจะผิวขาวผิวใสนะคะให้กินตัวนี้นะลูกนะกินเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดจาก
ยังไป
1,800 บาทไลฟ์เจนนี่พี่ฝนให้แค่300กว่าบาทเท่านั้นบางคนอาจจะกดได้200กว่าบาทจ้ะบางคนอาจจะกดได้200กว่าบาทเร็ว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 เอากูหมดแล้วอย่างอื่นกูมาอย่างอื่นกูมา ครีมทารักแร้พี่ฝนค่ะ ครีมทารักแร้พี่ฝนตัวดังนะลูกนะครีมทารักแร้พี่ฝนตัวดังนะคะครีมทารักแร้ตัวนี้นะลูกนะรักแร้ใครดำรักแร้ใครคล้ำรักแร้ใครเหม็นรักแร้ใครดำอาจารย์กูงงมากโชว์รักแร้กูดู รักแร้ใครดำรักแร้ใครคล้ำรักแร้ใครเหม็นตัวนี้ใช้แล้วรักแร้ขาวขึ้นภายในหนึ่งกระปุกกลิ่นตัวไม่มีตั้งแต่คลิทานะคะใช้แล้วรักแร้จะขาวขึ้นตั้งแต่กระปุกแรกขาวขึ้นตั้งแต่กระปุกแรกไม่พอนะลูกนะมันยังระงับกลิ่นตั้งแต่ครั้งแรกทาของแท้ต้องส่งจากจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้นถ้ารักแร้หนูมีตุ่มหนังไก่รักแร้ดำรักแร้คล้ำรักแร้เหม็นมากใช้แล้วรักแร้หนูจะสวยมากใช้แล้วรักแร้หนูจะขาวมากนะคะทุกคนค่ะใครใช้อยู่พี่ฝนขอรีวิวมาได้เลยค่ะพี่ฝนขายกระปุกละ150 บาท5กระปุกคูณ150เท่ากับ750แต่วันนี้พี่ฝนให้แค่280 บาทเอามือจิ้มลงตะกร้าที่ฝนปักหมุดกดเลยกดเลยเร็ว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 พี่ฝนให้กดเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะเวลาพี่จะหมดก่อนเร็วลูกเร็ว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 ตะกร้านี้พี่ฝนให้5กระปุกนะตะกร้านี้พี่ฝนให้5กระปุกนะ1กระปุกเอาไปทารักแร้1กระปุกเอาไปทาต้นคอ1กระปุกเอาไปทาแก้มก้น1กระปุกเอาไปทาง่ามขานะคะใช้แล้วรักแร้หนูจะสวยมากรักแร้หนูจะเนียนเหมือนเด็กเลยค่ะ1รักแร้จะเนียน2รักแร้จะสวยรักแร้จะขาวนะคะนอกจากทารักแร้แล้วยังทาแก้มก้นขาหนีบต้นคอได้หมดเลยนะลูกนะใครเจอนะคะ5กระปุก750 5กระปุก750เฉพาะไลฟ์เจนนี่พี่ฝนให้แค่200กว่าบาทกดเลย
กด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 
กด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 ค่ะ
กดเลยกดเลยกดเลย
กดค่ะกดค่ะกดค่ะเร็วๆทุกคนตอนนี้พี่ฝนเหลือเวลาแค่4นาทีนะพี่ฝนเหลือเวลาแค่4 นาทีนะพี่ฝนเหลือเวลาแค่4นาทีใครจะกดอะไรกดเลยใครจะกดอะไรกดเลยลูกครีมทารักแร้พี่ฝนขึ้นอันดับ
เออ พูดไม่หยุดเลย
number one ของ TikTok ลูกนะสินค้าทุกตัวขึ้น number one หมดเลยเพราะว่าแบรนด์พี่ฝนนะคะไม่ใช่พี่ฝนขายเก่งลูกแบรนด์พี่ฝนเห็นผลจริงๆถ้าไม่เห็นผลพี่ฝนคนนี้ไม่ขายค่ะนะคะครีมทารักแร้ตัวนี้จะทำให้รักแร้ของเราไม่มีกลิ่นใครที่กลิ่นตีนเหม็นๆนะกลิ่นตีนใครเหม็นๆนะคะใครที่มีกลิ่นแก่คนที่อายุ35ปีขึ้นไปอาจจะมีกลิ่นแก่นะลูกตัวนี้ระงับกลิ่นแก่ได้ละ
ว่าใครคะ
อ่ะหนูไม่ได้ว่าอาจารย์เลย ระงับกลิ่นแก่ได้ระงับกลิ่นตีนเหม็นๆระงับกลิ่นรักแร้ได้หมดเลยใช้ดีมากๆเลยลูกนะคะใครเคยใช้อยู่พี่ฝนขอรีวิว5กระปุก750วันนี้เอาไปแค่200กว่าบาทพี่ฝนคนจริงค่ะนะเหลือเวลา3นาทีเฮ้ยสินค้าตัวไหนอีกลูก
ได้แค่นี้ครับ
ตัวไหน
นี่อะไรก็ได้
บ้าเขาเอามา3ตัวแค่นี้บ่น้ำยาล้างจิมิโกะเราไง
ติวครับติวครับ
อะ
ได้สามตัว
อะ
ได้สามตัวครับ
ได้แค่นี้เหรอลูก
ครับคุณคนขึ้นบนอีกครับบน
วนอีกเหรอ
ครับบน
ต่อไปเป็นยาสีฟันยาสีฟันใครไม่ทันลูกมายาสีฟันตัวนี้ใครไม่ทันยาสีฟันตะกร้านี้นะลูกนะพี่ฝนให้3หลอดนะคะอาจารย์ช่วยหนูพูดเรื่องไปเลย
ก็มึงพูดไม่หยุดเลยกูจะพูดตอนไหนกูจะเข้าจนกูเข้าไม่ได้เนี่ยโอ้ย
อาจารย์ช่วยหนูพูดหน่อยเอา
เอาช่วยมาซื้อด้วยเนี่ยยาสีฟันมันใช้ดีใช้ไปเถอะซื้อไปเถอะซื้อไปทำอะไรไม่ได้ก็ถูๆพันเข้าไปจบไป
ค่ะ ถู ฟันเข้าไป
ถูเข้าไปมึงเอาไปแค่ซื้อไปก็คุ้มแล้วราคาขนาดนี้มึงจะไปหาซื้อที่ไหนเวลากูซื้อกูก็ซื้อทีขนาดนี้แหละ3 กระปุก4อีแพ็ค3เนี่ยบางทีก็ซื้อแบบนี้แล้วซื้อ1แถม1ป่ะ
ใช่ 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 ไม่ค่ะอันนี้
อันนี้แพ็ค3
ตะกร้านี้ได้3หลอดเต็มๆตะกร้านี่
300เต็มซื้อไปเลยซื้อไปลองใช้ดูมันดีกูไม่ได้มาอวยแต่ที่กูนั่งขำไม่ใช่ว่าของมันไม่ดีหรือของมันน่าตลกที่กูขำคือที่มันพูดอะกูขำ
คือ ใช่ อาจารย์
คนหาอะไรจะปากเหม็นได้มากขนาดนั้นแบบมันไข่หน้ากูเกิดมากูไม่เคยได้ยิน
ใช่
มันไปสรรหามาจากไหนไปเจอใครมาไปเจอคนตายมาหรือไง
ก็ยังว่าอยู่อาจารย์เอาอีกรอบหนึ่งลูกผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มชาดื่มกาแฟเป็นประจำแปรงครั้งแรกกลิ่นปากจะไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกแปรงพี่ฝนไม่ได้พูดเหมือนเวอร์ลูกยาสีฟันพี่ฝนขายมาตั้งแต่ก่อนที่ยังจะไม่มี TikTok อีกจ้ะพี่ขายโคตรดีเลยลูกหนูรู้ไหมว่าหนูแปรงแล้วหนูจะรู้สึกได้เลยว่าทำไมพี่ฝนดอกไม้คนนี้ถึงขายยาสีฟันทิชมาได้ดีขนาดนี้ตะกร้านี้พี่ฝนจะให้1แพ็คที่พี่ฝนถืออยู่นะลูกนะ1แพ็คนี้มี3หลอดพี่ฝนขายปีกหลอดละ150 3หลอด450จ้ะเฉพาะไลฟ์สดน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพี่ฝนให้แค่249บาทแต่บางคนกดได้แค่200บาทจ้ะลูกหนูลองเอามือจิ้มลงตะกร้าดูพี่ฝนไม่แน่ใจว่าพวกเรากดได้เท่าไหร่บางคนอาจจะได้โค้ดส่วนลดบางคนอาจจะได้ส่งฟรีบางคนอาจจะเป็นลูกรัก TikTok พี่ก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะกดได้เท่าไหร่ลองกดดูแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยมันได้เท่าไหร่วะลองดูนะลูกนะพี่ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้พวกเราได้เท่าไหร่แต่ใช้แล้วกลิ่นปากหนูไม่มีอันนี้พี่ฝนบอกเลยกลิ่น ปากลดลงฟันขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะทุกคนค่ะใครใช้อยู่พี่ฝนขอรีวิวหน่อยนะเหลือเวลากี่นาทีวะเหลือเวลา1นาที เหลือเวลา1นาที สี่เอาอะไรปักเอาอะไร รักแร้รักแร้
เจนนี่มันบอกว่าหน้าที่มันอยู่แค่นี้คือถือป้ายเวลา
ถือป้าย
กูขำมาก
เจนนี่จ้างพี่มาคู่กับบูมก็ได้นะบูมเอ้ยอยากได้เพื่อนไหมบูมไปไหน
บูมไปอะไรนะบรรยาย
บรรยาย
บูมไปบรรยายอ่ะทุกคนคะปัก
ช่วยกันซื้อของหน่อยเร็ว
ตะกร้าครีมทารักแร้มานะคะ
ช่วยกันซื้อของช่วยกันซื้อของ
ครีมทารักแร้ตัวนี้นะลูกนะครีมทารักแร้ตัวนี้เป็นครีมทารักแร้ที่พี่ไม่ได้ตั้งใจจะขายเลยแต่อะไรรู้ไหมพี่สมัยก่อนพี่ชอบเต้นเจนนี่ยังทักเลยว่าทำไมพี่ฝนชอบเต้นเต้นแล้วพี่ฝนก็ยกแขนยกแขนยกขาขึ้นแขนพี่ฝนนะคะรักแร้ตัวนี้รักแร้ขาวขึ้นภายหนึ่งกระปุกกลิ่นตัวไม่มีตั้งแต่เคยทาใครที่รักแร้ดำมากๆรักแร้ดำรักแร้คล้ำรักแร้เหม็นรักแร้หมองนะลูกหนูทาครั้งแรกกลิ่นตัวหนูจะไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกทาเลยกลิ่นตัวหนูจะไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกทาเลยลูกพี่ฝนเหลือเวลา42วิพวกแกรีบกดดิเร็วๆเวลากูเองหน่อยอยู่นะคะหนึ่งกระปุกมีแค่5กรัมแต่เห็นผลภายใน5กรัมแรกนะลูกนะใช้แล้วรักแร้ขาวขึ้นภายในหนึ่งกระปุกกลิ่นตัวไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกทาหนึ่งกระปุกนี้ขนาด5กรัมค่ะลูกหนึ่งกระปุกนี้ขนาด5กรัมใช้แล้วรักแร้ขาวขึ้นตั้งแต่กระปุกแรกเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะพี่ฝนจะเอาให้ดู โอ้ยจะมาแกอยากตายมันแท้เอานี่ค่ะเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะเวลาทาแบบนี้นะลูกนะ1กระปุก150ตะกร้านี้พี่ฝนให้5กระปุกจาก750นะคะเหลือแค่200กว่าบาทลูกเหลือแค่200กว่าบาททาแบบนี้นะเหลือแค่200กว่าบาทเท่านั้นค่ะกดเลยค่ะกดเลย
กดเลย
เอาซอยได้สูกดเลย
กดเลย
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 กดเลยอ่ะ
กดเลยกดเลย
ทาแบบนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะทาแค่นี้เองรักแร้ตัวเองจะขาวขึ้นภายหนึ่งกระปุกกลิ่นตัวไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกทาค่ะ999แตกนะคะโอ้
เอาช่วยกันซื้อของด้วยเอาหมดเวลาแล้วเหรอเอาหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว เจนนี่พี่หมดเวลาแล้วเหรอ
ได้เดี๋ยวหนูบอกให้อ่ะหนูให้พี่ขาย500ออเดอร์หนูบอก
เจนนี่พี่ควรขายอะไรดียาสีฟันไหม
ยาสีฟันนี่แหละ
เอาอะไรปั๊บ
ตอนนี้ยาสีฟันได้1.2 ล้านแล้ว
ยาสีฟันขายดี
ยาสีฟันล้านสอง
ยาสีฟันเลย
ยาสีฟันมาอีกปักบุตรมาอีกลูกเจนนี่ใช้งานพี่ได้เลยเรียกพี่มาพี่จะมาช่วยขายของเอาเร็วค่ะทุกคนขาเข้ามาแล้วกดได้เลยยาสีฟันตัวนี้ผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองพี่จะกรีดให้ดูนะลูกนะพี่จะกรีดให้ดู1แพ็คนี้มันมี3หลอดนะคะยาสีฟันตัวนี้ผัวใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มชาดื่มกาแฟประจำแปรงแล้วกลิ่นปากหนูจะไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกแปรงพี่ฝนซีลอย่างดีนะลูกนะเนี่ย1แพ็คนี้มันจะมี3หลอด1แพ็คนี้มันจะมี3หลอดนะคะนี่1แพ็คนี้จะมี3หลอดแปรงครั้งแรกกลิ่นปากไม่มีตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงนะคะคือว่ามากอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเป็นคนใช้จริงๆนะคะถ้าอาจารย์เบียร์ไม่ใช้อาจารย์เบียร์คงด่าหัวพี่ฝนไปตั้งนานแล้ว
แต่กูใช้จริงมันดีจริงใช้แล้วฟันมันลื่น
อ่ะเห็นไหมล่ะ
มันเหมือนอมยาบ้วนไอ้น้ำยาล้างจานเข้าไปในปากอะแล้วมันขัดแล้วเอานิ้วถูจานมันลื่นปื้ดลื่นปื้ดแบบเนี้ยคือกูไม่ได้ตอแหลกูพูดจริงถ้าจะตอแหลคือมันตอแหลคนเดียวกูไม่ตอแหลเพราะกูตอ่แหลไม่ได้กูรักษาศีลอันนี้เรื่องจริงกูไม่ได้ตอแหลจริงๆกูพูดกูใช้
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ ใช ใช่ จริง จริงค่ะ
เดินเข้าไปตรงไหนในห้องน้ำส่วน
อ่ะ
ห้องน้ำตอนนี้ทุกวันนี้มีอยู่6ห้อง
ค่ะ
กำลังสร้าง3ห้อง
อันนั้นบ้านหรือคฤหาสน์คะอาจารย์
บ้าน
ห้อง
ไม่เอาไว้รองรับผู้ปฏิบัติธรรมแต่3ห้องเนี่ยใช้ยาสีฟันนี้หมดไม่ใช้ยาสีฟันอื่นเลยเพราะฉะนั้นแนะนำอันนี้ดีจริง
อ๋อ ค่ะยาสีฟันตัวนี้นะลูกนะถ้าหนูปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มชาดื่มกาแฟประจำหรือว่าหนูปวดฟันเสียวฟันหรือว่าหนูจัดฟันหนูกดได้เลยพี่ฝนไม่โกหกบ่ตัวบ่หลอกบ่ต้มดอกใส่ดีอีหลีจ้า
อาจารย์คะ อาจารย์ช่วยพูดอะไรกับคนที่สั่งของในไลฟ์แล้วเขากดยกเลิกหน่อยค่ะ
มึงจะกดยศอย่ากดยกเลิกเวลาซื้อแล้วมึงกดหาโคตรข้อโคตรแม่มึงเหรอโคตรเหย้าสักลามึงเนี่ยสันดานสันขวานไม่ควรทำนะ
เออ เออ อ่า
ตาหลังเวลาจะอุดหนุนใครอยากจะช่วยเหลือใครอย่าไปกดยกเลิกออเดอร์เขามันทำสันดานไม่ดีแบบนี้ไม่ควรแก่การทำ
อาจารย์
มึงเดี๋ยวจะตกนรกลงเหวเนี่ยเดี๋ยวกูสาเอากระโถนตีกระบาลเขาให้เลย
แป๊บหนึ่งหนูพูดเอง
โอเค
เดี๋ยวหนูพูดเอง ในฐานะพี่ฝนเป็นแม่ค้าเจนนี่
เออ
ขึ้นเป็นอย่างนี้ลูกถ้าหนูกดสินค้าใครแล้วหนูยกเลิกอ่ะหนูรู้ไหมเวลาที่หนูจะมาเป็นแม่ค้าหนูจะกลัวสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับหนู หนูจะทำอะไรก็จะไม่เจริญเพราะว่ากรรมมันจะกลับผลมันคือผลของการกระทำถ้าหนูคิดจะค้าขายอยากรวยแบบพี่เจนนี่อยากรวยแบบพี่ฝนอยากขายดีเหมือนอาจารย์เบียร์หนูอย่าทำแบบนั้นนะลูกใจเขาใจเราซื้อไปแล้วเนี่ยนะคะพวกพี่มีค่าใช้จ่ายต่างๆพวกพี่ต้องจ่ายค่า TikTok ค่าที่ค่าธรรมเนียมเหมือนเราไปขายของตามตลาดนัดเราต้องเสียค่าที่เจนนี่ต้องจ่ายค่า TikTok พี่ฝนต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ทุกคนมีค่าใช้จ่ายหนูกดเล่นกดหัวพี่ฝนจ่ายค่าขนส่งค่ากล่องค่าพนักงานค่าลูกน้องเยอะแยะมากมายก่ายกองคิดซะว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเมื่ออะไรก็ตามที่เราอยากจะเป็นแม่ค้าขึ้นมา หนูจะเจอแบบนั้นหนูรู้ตัวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคิดได้แล้วอย่าทำนะลูกเพราะ กรรมมันจะตามสนองอย่างแน่นอนแล้วกรรมมันตามทันติดจรวดภายในชาตินี้ถ้าอยากร่ำอยากรวยอยากค้าขายออนไลน์อย่าทำแบบนี้เป็นอันขาดถ้าไม่มีเงินก็อย่าซื้อถ้าอยากลองใช้ก็กดทีละน้อยๆนิดๆเอาลูกอย่าทำเพียงเพราะความสนุกอย่าเอาความสุขเพราะหนูจะมาเสียใจทีหลังนะด้วยความรักความปรารถนาดีจากพี่ฝนฝนดอกไม้ค่ะ
เออสาธุดีพูดดี พูดแบบเนี้ยมันไม่เข้าหัวกระบาลมาหรอก
เข้าอาจารย์เข้าเขาฟังอยู่
ต้องพูดแบบอาจารย์อีกทีใช่ไหมคะ
อาจารย์อีกทีนึงอาจารย์ใส่มันเลย
อ่ะขอตั้งใจฟังดีๆ
ใส่มันเลย
เวลาซื้อของคนอื่นเขาต้องการทำมาหาแดกกัน
เออ
มึงต้องมีสติสัมปชัญญะ
อ่า
วันหนึ่งถ้ามึงไปเป็นพ่อค้าแม่ขายแบบนี้บ้าง
อ่า
มึงจำไว้ว่ามึงก็จะโดนกระทำแบบนี้เหมือนกัน
อ่า
ไม่อยากให้ตัวเองเกิดผลแบบไหนอย่าไปทำแบบนั้นกับคนอื่นเขามึงไม่รู้นะว่าวันนี้มึงอาจจะยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจหรือไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ขายมึงก็คิดว่าแต่กดเล่นสนุกได้แต่วันหนึ่งมึงก้าวเข้าไปสู่วันนั้นซึ่งมึงไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งมึงอาจจะไปสู่จุดนั้นก็ได้
อ่า อืม อืม อืม
ถ้าไปสู่จุดนั้นแล้วมึงจะต้องกลับมาเสียใจทีหลังว่ารู้งี้กูไม่น่าทำอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นอย่ามารู้งี้ทีหลังมีสติเยอะๆ
อ่า ใช่ ใช่
เวลาเข้ามาดูมันสนุกก็จริงแต่อย่าสนุกบนพื้นฐานของความลำบาก
ใช่
ของคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาจะกดเวลาถ้าเราไม่พร้อมไม่มีตังค์อย่ากดถ้าใครพร้อมในการจ่ายตังค์กดจ่ายตังค์เลยใครไม่พร้อมอย่ากดสั่ง
ใช่ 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 ใช่
ขอเลยเรื่องนี้สำคัญมากเพราะมันลำบากกับคนอื่นเขาอย่าคิดว่าเฮ้ยเขารวยแล้วมันไม่ใช่คนรวยค่าใช้จ่ายเยอะหลายอย่างเขาต้องทำเพราะนั้น
อ่า ใช่